สวัสดีครับนายห่าง
ครับผม
ได้หยังมาเนี่ยครับแม่นเบิดบ่อยู่ข้างหน้านี่
แมนเมดเลยเอานี่
งัวงามตัวนี้พี่น้องแม่นางน้อย
ครับสิบห้าห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อยเบิ่งงัวสิบห้าห้าร้อยพี่น้องเอ้ย
เอองามกำลังจะเป็นสาว
สูงประมาณร้อย ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับ งัวเลี้ยงเนาะห้อยเนาะ
ครับผม
ประกันตำนี้ให้
ครับ
สิบห้าห้าร้อยเปิดบ่ครับหรือของเอา
ครับ คุยได้นิดนิดหน่อย
อ่ะคุยกันได้เนาะ
แม่นเพราะว่าราคามันบ่เน้มหลาย
อ่ะ ครับเปิดมา สีส้นมองเอาละพี่น้องนี่
อันนี้ก็สิบสิบสองห้าร้อย
อ่าตัวนี้ก็สิ สิบสองห้าร้อยสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบบวกครับ อ่ะ สิบสองห้าร้อยเครื่องดำทั้งสองตัวเด้อพี่น้องอ่ะติดโบสให้แล้ว นี่เครื่องดำ ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ครับตัวนี้
ตัวปูครับตัวนี้
เอาสาย ขุนครับสายเนื้อสายขุน
สิบสามครับเนี่ย
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก สิบสามนะครับเนาะหมื่นสาม อ๋อถึง ผู้ใดหา
เนี่ยเป็นพอพันธุ์ได้เนี่ย
ตัวนี้ สีแดงมุมมักตาลครับตัวนี้
อ่าเป็นพอพันธุ์ได้
ครับพอติดด่างจักหน่อยสูงร้อยยี่สิบ เจ็ดประมาณนี้แหละพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้เปิดไปสิบหกห้าร้อยครับ
สิบหกห้าร้อยเนาะ
พอพอขายเป็นพอพันธุ์เป็นงัวเลี้ยงไป
เอ่อได้ หลายหนะตัวนี้ว่าเถอะ
ครับไรหนา
อ่าเอาเฮ็ดพอพันก็ได้เอาเขาคุ้นเขา นี่ก็ได้ครับตัวนี้
ครับ
เท่าไรก็ครับตัวดำตัวดำแดง
สิบหกห้าร้อยเปิด
สิบหกห้าร้อย
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งในกล้องมันอาจจะดำๆเด้อพี่น้องแต่ว่าเบิ่งใกล้ๆนี่มันสิออกแดงดำครับแดงดำแดงมุมมักตาล อ่ะตัวนี้สาย ขุน
คุณไปคุณ
ครับ
สิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อยสูงประมาณเกือบร้อยสามสิบอยู่พี่น้องตัวนี้เอา
แล้วก็บักนึงคน
โครงสร้างดีครับตัวนี้
ยืนตัวนึงราคาเดียวกัน
ตัวนี้สีดีครับ
ครับคุณดี สิบสี่ห้าร้อยซื้อกัน
สิบสี่ห้าร้อยสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับผม
อ่ะเบิร์แล้วเนาะครับเนาะ
ครับเบิ้ลเลยครับ
อ่ะเบอร์โทรไปนะห่าง
เอาฝากงูนมทำไงพอมีคนอยากได้
โอ้ผู้ใดอยากได้งอนมเข้าไป
ตัวละหกหกพันหาเนี่ย
ของถึงเนาะทั้งนี้เนาะ
ไปทิมใส่ยาใส่
ครับ ฝนตกมาแล้วเอาไป ปล่อยใส่หญ้าจักหน่อยกันนะพี่น้องนี่
ใส่ปลายยางก็ได้
ครับปล่อยเขาปลายางปลาปาม
สามตัวเอาตัวละหกพันหา
สามตัวเนาะ
ครับตัวละตัวละหกพันห้าร้อยบาท
หนึ่งสองสาม หกพันห้า สูงก็สิประมาณ เมตรสิบห้าประมาณนี้แหละเอ้าพี่น้อง
ครับ
ตัวละหกพันห้ามองเอาหรือมองขายครับตัวเออมองเอาหรือมองต่อได้อยู่
ตอนนี้นิดหน่อย
คุยกันได้อยู่
คุยเลย
อ่ะเบอร์โทรครับห่าง
ครับ ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
หกสามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
หกหกสามเจ็ด
หกหกสามเจ็ด
ศูนย์แปดห้าหกสามเจ็ด
ศูนย์แปดห้าหกสามเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
ครับห้อยโชคครับคุณ
หอยโชคทั้งไหนครับบ้านเฮา
อยู่หน้ากลางครับ
นากลาง
ครับผมหนองบัวลำพู
อำเภอนากลางจังหวัดเลยบ่เหรอ
จังหวัดหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับครับ
อ่าคนจัดมาหลายครับพี่น้องราคายังพอฟังอยู่พี่น้องคนมาแต่ทางไกล นี่ได้มาหลายตัวครับฝากพี่น้องอยากได้อิหยังก็สอบถามเพิ่มเติมมาเด้อพี่น้องนี่ อ่ะพาพี่พี่น้องเลาะชมเบิง บรรยากาศ ในมือหลังฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่สนาม บ้านโคกเจริญครับพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม วันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่สี่ครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มจักบาทนะพี่น้อง ครับพ่อพวน เอาเบิ่งงัวงามพ่อพวนครับมีตัวเดียวมื้อนี้ สาย หูครับ ลูกกระทบฮินดูบาซิน
กินงามเนี่ยฮะมึง
นาเป็นนั่นถึกหยังมาแล้วพ่อนี่ ขูดรถขูด นี่หยังทั้งไหนล่ะพี่น้องนี่เอา สูงร้อยสี่สิบกว่าครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่วานง้อปูครับ โครงสร้างสุดยอดครับ สายหูหูนี่ เนี่ยถ่ายเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง มึงกันนะเบิ่งหูคักกันนะ หูกายปากอยู่จังหน่อยครับพี่น้อง กายปากบ่หลายปานใด แขวบ่ทันหล่นเนาะยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ อ๋อโบดครบเครื่องเครื่องดำบ่ฮึผมก็ลืมเบิ่งว่าหั่นเครื่องดำเนาะ
ข้าว
แข้งดำ หูดำเครื่องดำ
ของผมครับ
ประกันตำนี้เนาะพ่อพวนเนาะ เปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน
สามเจ็ดสองหมื่นเจ็ด ต่อได้บ่พ่อ
ต่อได้ต่อได้
คุยได้อยู่เนาะ มีตัวเดียว
ครับ
เอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปด
ครับผม
พ่อพวนสว่างแดนดินครับผม
ไปสนใจโทรมาเลยครับเด้อ
ครับผมผลแห้งบ่พร้อมขึ้นนี่
ซุ่มย้อนอยู่ได้ซุ่มย้อนอยู่ได้
ได้การอยู่เนาะ
ได้การอยู่ได้
ครับเอา
หาสิโป้งเลยที
หายใจโล่งระบาดนี่ <laughs> วางหันแห้งคัก
โอ้ยบ่แห้งครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อพวนครับผม ใส่ไงนี่ของไผเนาะครับ
ของเสียนัดคนละของเพิ่นเสียนัดคนละ
ฮะ
เออของเสียนัดคนละ
คือไปอยู่ไกลแท้ ไปอยู่ไกลแท้ย่านได้ขายบ่
เฮ้ย
โอ้
เสมออีหมู
บ่ว่าแต่เสมอล่ะเบิ่งนี่
นี่ไก่เรื่องผมไม่อยากออกโทรทัศน์
เป็นจังไดสถานะแม่ใหญ่เฮา
สถานะยังไม่ได้ห้องว่างครับยังไม่ได้สมครับ
ท้องว่าง เลี้ยงบ่ล่ะหรือเนื้อ
เลี้ยงครับ
เลี้ยงเนาะ
แมน
สูงเท่าใดได้วัดเพิ่นบ่
บ่ได้วัดเลยครับ
อ่ะเบิ่งกันนะพี่น้อง
หรอก
ร้อยสี่สิบห้าคิดว่า ร้อยสี่สิบห้าบ่ขาดพี่น้องรุ่นนี้
เอาตัวไหนมันบ่หลุด
พอห้อยเพิ่นกำลังต่ออยู่นี่เดี๋ยวเพิ่น
หาปัญหาไป
ผมพาพี่น้องเบิ่งยางเบิ่งโตงัวกันนะพี่น้อง
เอาหาปัญหาเอา
เครื่องดำ เอาหางใหญ่ ใช่สุดยอด ด้านหลังครับ
ว่าจะได้น้ำรักเจ็ดพันหา
เป็นนั่นแม่นางใหญ่หรือเป็นแม่แยกลูกล่ะ
เป็นแม่นางไงครับผม
แม่นางใหญ่เนาะ
แก้วคู่หนึ่งคู่สองสักก็ขึ้นเนาะ เอาหาพันหา โยมเพิ่นให้หกพันแล้วหั่นเด้อาจารย์ใหญ่เพิ่นให้หกพันแล้ว
โบสถ์ครบเครื่องครับพี่น้อง
อันเสียดำๆนั่น บ่นี่นี่นี่
ให้เพิ่นเท่าไหร่ล่ะพ่อ
เราให้แล้วเราให้หกพันแล้ว
ให้ห้าพันห้า
ให้นี่เจ็ดแล้ว
หาพันหาเงาเท่าไหร่
แต่อยากได้เจ็ดพันห้า
สองหมื่นห้าพัน
สองหลักสองสองหมื่น
สอง ลักสอง
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
โอ้ยบังงัว บังงัวสองหมื่นเด้อพี่น้อง
บ่ได้ค่าน้ำมันมาแต่
พอพวนว่าไผสิซื้อซื้อเด้อพอพวนสิเอาเด้อว่าซั่น <laughs> เปิดอยู่เท่าไหร่ล่ะ
บ่อยากได้นะเพิ่นเมื่อกี้เจ็ดพันหาครับขาย
เศร้าเจ็ดห้าร้อยหนึ่ง
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
แม่นครับ
มองมองปิดมองเอาราคาอยู่สนามเนาะนี่เนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องทางไกลถ้าอยากได้ก็จังมาคุยกับห้อยนัดเบิ่ง
แม่น
ใกล้ไกลก็
น้ำมันกัน
มาคุยกันครับเพราะว่าถ้าไปส่งมันก็มีค่าน้ำมันล่ะพี่น้องอ่าแล้วแต่ระยะทางอ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
สองสามห้าศูนย์ครับผม
สองสามห้าศูนย์
ครับผมวัน
ห้อยนัดวลิต
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะครับผมอ่ะฝากพี่น้องครับผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆครับ โอ้ยถืออายฝนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> จำเพ่งๆแล้วเอ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อเสียงเปลี่ยนแล้วนี่สวัสดีครับพ่อเอก
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงทักทายกันฟ้าฝนเมื่อคืนนี่
คักเติบอยู่ฝนก็ได้
ลมเด้
ล่มกับคักคือกันครับ
<laughs>
โอ้
บ่บ่มีอันเฮือนเปิดตัว
บัวบัวครับบัวครับผมนี่ครับ
ชุดนี่ เออใครอยู่อ่ะ ฝนก็ได้การอยู่เนาะ
ครับ
พอหันใจโล่งแล้วบังนี่หญ้าอยู่
ชุ่มเย็นกันจักหน่อย
ครับ อ่ะได้งัวมาฝากพี่น้องอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผมได้ไหมครับ
อ่างัวงามสาย เลี้ยง แม่หัวโล้น
ครับเลี้ยงหัวโล้นครับ สาวน้อยสิบสี่เดือน
เฮ็ดเขาเนาะครับเนาะ
ครับเรียกเขาลูกเคฟสามหนึ่งครับ
สิบสี่เดือนลูกสามหนึ่งสูงเท่าใดห้อยเอก
สูงร้อยสามสิบแปดนะครับ
สูงร้อยสามสิบแปดเครื่องดำ
ครับผม
แข้งขาใหญ่
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันตำนี้ให้ทุกอย่างครับพี่น้องเอา งัวเลี้ยงจำๆครับแม่พันธุ์แม่บอก ใส่เมาเด้อพี่น้องนี่อ่ะงัวงามครับ
มันบ่หมันง่วน
ถ้าอยากให้เพิ่นใส่เข้าให้ก็บอกเพิ่นครับเดี๋ยวเพิ่นจัดให้ อ่าผู้ลางคนก็มักใส่เมาผู้ลางคนก็
เจ้าอ่านได้สองหนาอยู่แล้ว
ใส่เขาครับแล้วแต่ผู้สะดวก
อ่านสองหน้า
เปิดเท่าไหร่ห้อยเอก
เปิดไปสี่หมื่นสองครับตัวนี้ครับ
สี่หมื่นสองเนาะอ่ะก็มาต่อเอา ครับผมตัวน้องพุ่นแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ดีเนาะคนไปเลี้ยงมันกัน
อ่ะตัวนี้
จักบอครับตัวนี้
ตัวนี้น้อยลงมาครับ
สาม
อ่ะสืบพอบ่ได้แต่ว่าโครงสร้างนี่ยาวอาลาดครับพี่น้องนี่ แข้งขาใหญ่คือกันตัวนี้ก็ได้ สูงเท่าไหร่ห้อยเอกตัวนี้
ก็กันครับ
ร้อยสามแปด
ร้อยสามแปดคือกันครับ
เอา อายุได้หลายมันเลย
ได้ประมาณ
บอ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 
ปีกว่า
ปีนิดๆแล้วครับ
เออคอยคอยออกตัว
ครับ
ประมาณสิบสามเดือนบ่เกินนะครับ
ซื้อคอยซื้อเจ็ดพันน่ะคอยอยากได้ห้าร้อยคอยได้ค่าน้ำมันพ่อ
ครับสิบสามเดือนปีหนึ่งเดือนแผ่นหลังดีคือกันตัวนี้
เอาเอายอมพ่อยอมไว้สักก่อนก็สิได้เอาเมื่อไว้สักก่อนมันลุก
คอขาคอแข้งวานง้อผูครับตัวนี้ก็ได้
พันคือกัน
การตำหนิทุกอย่างคือกันครับตัวนี้ครับ
เครื่องดำเนาะ
เครื่องดำครับ
อ่าเครื่องดำขอบหูดำ
ซื้อเจ็ดพัน
เปิดเท่าไหร่ตัวน้อย
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองเนาะ
ครับผม
อ่าก็คุยได้ต่อได้อยู่คือกันเอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าสามครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าสาม
ครับผม
ห้อยเอกเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะขอบคุณหลายครับผม มีสองตัวฝากไว้ครับมาตัวใดกับมาคุยเอาครับพี่น้อง เบิ่งห้อยใส่เพิ่นสิปล่อยงูครับพี่น้อง
งัวตัวละสามหมื่นสามเอฟซีเอ้ยจะเห็นอะไร ซื้อบ่ได้ถือบ่ได้ขายได้งัวนี่
ซื้อมาสองหมื่นเก้า
จะหายกันด้วยครับน้ำบันอยู่เลย
<laughs> ซื้อมาสองหมื่นเก้ามาขายสามหมื่นสาม
เอางัวก็ซื้อมาหาเงินหาได้หมดนี่นะ
โอ้โห
ซื้อมาตั้งแต่อายุสิบแปดเดือน
สูง
อายุสิบแปดเดือนก็ซื้อมาหาสิบ
สูงสิเกือบร้อยห้าสิบอยู่พี่น้องตัวนี้
ห้อยไก่ดิ
บ่
ร้อยหกสิบงัวน่ะ
ร้อยหกสิบ
ปี
สี่ปี
ที่ปีปลายเพราะว่าแจวหกแล้ว
สี่ปีกว่าครับ
แจวหกแล้ว
สามหมื่นสามมาสั่นเพิ่นซื้อขายกันอยู่สนามครับนี่ มองมองขายเศร้าหา
ขายเพื่อนแล้วครับนี่
ขายแล้ว
ครับ
ครับเอาซื้อขายกันแล้ว แม่เล่มันครับพี่น้อง
มึงเลยครับนี่
หัวโลนเป็นอ่า ฐานะเป็นแม่แยกลูกครับตัวนี้
มึงเลยนี่
ยากไงล่ะช่วยช่วยแจก
แม่แยกลูกครับ
นี่เพิ่น ย่างให้เบิ่งอัน
ครับสู้เลยพ่อแม่นี่ลูกความเด้อ
ครับ แข้งขา ดีบ่มีตำหนิครับ สองหมื่นห้าครับสูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับเอาซื้อขายกันแล้วสันว่า อ่ะเบิ่งห้อยไม้ครับเพิ่นได้หยังมา
จะออกคลิป ออกคลิปเป็นว่าแม่มันเหมือนนี่
ครับ ตัวนี้ซื้อก็ได้ขายก็ได้เอ่อ ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ว่าซั่นเพิ่นว่า ลูกตัวแม่ครับ แดงจึงครึ่งลูกตัวเมีย
โอ้ยเป็นแต่สมัยได้แล้ว
ก็สิประมาณ สองเดือนครับ
เดือนกว่าเดือนน้อยๆลูกเรียนลูกก็ได้เดือนน้อยๆนึง
อ่าลูกตัวแม่ ฮะ เดือนกว่า อ่ะแต่ว่าหนาตึบครับแดงดี แม่นี่สูงอยู่ประมาณอ่าร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด นี่ ห้อยอยู่หูนี่คือสิแม่นอันห้อยลำปีกินครับ
เขาผัดไปจำเจ้า เขาผัดที่เก่งแต่ว่ากิเล็ก
<laughs> คือสิแม่นห้อยลำปีสกินอ่ะแผลเปลี่ยนครับหูซอย ลูกตัวแม่เปิดอยู่เท่าใดห้อยไหม
วันที่เศร้าเจ็ด
สาวเจ็ดเนาะอ่าแลกเปลี่ยนก็ได้
แลกเปลี่ยนเด็กเป็นว่าแม่มันก็ได้
ครับ ครับอ่ะมาคุยกันเบิ้งครับ
เปิดเปิดให้แลกเปลี่ยนเมื่อนี้
ครับ
เท่าไหร่ประมาณนี้
เศร้าเจ็ด นี่นี่ก็แม่น
อ่ะตัวนั้นแม่นางเนาะครับเนาะ
ประมาณจะซื้อมวยตีเท่าไหร่
ซื้อสามร้อย
<coughs> ทรง
เออเดินเดินมาข่อยซ้าข่อยสิไปหาด้วย
สายหูครับตัวนี้
อ่าเอ้ยเขาสิกลับมาอยู่ เมื่อวานเออเสา
สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าครับ แม่นาง อ่า หูดำแข้งดำเครื่องดำ โครงสร้างสูงๆครับสายหู เปิดอยู่เท่าไหร่ห้อยไม้แม่นาง
แม่นี่เปิดไว้สิบสาม
สิบสามเนาะอ๋อ ผู้ใดมักสายหูหูจังหน่อยครับพี่น้องราคาถือเป็นยังสิบสามต่อได้บ่ครับผมนี่
ต่อได้
ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้เพราะก็ตัวแม่ลูกกับเปลี่ยนแม่ลูกก็ต่อได้
ครับ อันทั้งนี้แม่นอยู่บ่นี่
บ่
คือห้อย <laughs> จังเหี้ย
ว่าเจ้ามาจากทางสมอ
โอ้อะ
ม่วนว่า
เบิดแล้วเนาะ
ครับ
เบอร์โทรครับผม
จักบ่ออกหรอก
เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์
แรก
ห้อยหมายนะครับเนาะ
อืม
อ่าเน้นเน้นตัวนั่นล่ะพี่น้องเพิ่น
เปลี่ยนว่าแม่มันก็ได้
เน้นอ่าเปลี่ยนก็ได้
บ่บ่แม่นเน้นดักเปลี่ยนดอก ผู้ใดมีงัวแม่หมันดักเปลี่ยนสิเปลี่ยนให้
ครับ ครับอ่า
ครับ อันนี้มันมันเป็นแม่ลูกมันนี่ครับเปิดโอกาสให้
เปิดเปิดโอกาสให้ <laughs> ครับผมมื้อนี้เปิดโอกาสให้พี่น้องผู้อยากแลกเปลี่ยนเนาะอ่าหรือว่าผู้อยากซื้อก็ได้ครับมามาคุยกันเบิ่ง
ซื้อก็ได้เปลี่ยนก็ได้
เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยไม้ครับฝากพี่น้องครับผม เอาเบิ่งงัวงามพ่อใหญ่หลงครับพี่น้อง ท้องติดด่าง แม่นางครับแม่นาง ไอ้ บ่มีอันหมู่ครับคือสิอัน บ่เห็นหมู่ก็เลยหนครับตอนนี้เพราะว่าหมู่อันมันสายแล้ว เพิ่นเอาขึ้นรถเบิดแล้ว สูงก็สิประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับพี่น้องบวกลบ แม่นาง บ่อนทับมันสมแล้วครับเนาะ ครับ ครับกะสิพร้อมแล้วพี่น้องเอาเอาไปก็ซ้อมเอาครับพี่น้อง เปิดเปิดอยู่เท่าไหร่พ่อลง
เปิดเช้าหาเปิดเช้าหา
สองหมื่นห้าเนาะ ต่อได้
ต่อได้
ประกันตำนี้ให้ แข้งขาครับ
ประกันตำนี้บ่
แข้งขาสี่โค้ง
บ่บ่บ่ตำนี้แล้วก็ไล่นั่นล่ะ
ครับ ท้องติดดังแล้วพี่น้องมอง อาจจะ ผู้ลางคนอาจจะว่าบ่มัก <laughs> อ่าแต่ว่าสีกับโครงสร้างส่วนเรือนนี่ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องสองหมื่นห้าเนาะ
ครับครับต่อได้ก็
อ่ะเบอร์เบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าห้าหก
ห้าห้าหก
สามสี่ศูนย์ศูนย์
สามสี่ศูนย์ศูนย์พ่อหลงสว่างแดนดิน ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อหลงอ่ะฝากงามพ่อหลงครับพี่น้อง เสาหาครับ ต่อได้อยู่ อืมเบิ่งเอาโลดพี่น้องเสาหา ตะกี้ก็สามหมื่นกว่าบ่ขาดแล้วพี่น้องรุ่นนี้เครื่องดำครับผม เอาเบิ่งพ่อแฟงครับเพิ่นจัดงัวไทยมาฝากพี่น้องโคมลูกตัวผู้ ลูกลูกสองบ่ครับตัวนี้ ลูกสองเนาะลูกตัวผู้เพิ่นนี่ อ่ะโครงสร้างดีครับผู้น้อยนี่ เอาไปไว้ถ้าเขาคุ้นก็ได้ครับผู้น้อย <coughs> แม่นี่สูงสิประมาณร้อยสามหาบวกครับพี่น้อง เปิดเท่าไรพ่อแฟง
เปิดเก้าสาม
สาวสามเนาะอ๋อโคมลูกตัวผู้แม่ท้องว่างบ่ครับ อ่า ทั้งนั้นแม่นบ่ครับ
นี่ก็แม่น
แม่มุม แม่มุมลูกขาวลูกตัวผู้
เปิดไว้สองหมื่น
สองหมื่นเนาะแม่สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ เจ็ดนะประมาณนี้แหละพี่น้องลูกตัวผู้ ครับ ทรงลูกนะครับตัวนี้อ่ะลูกแขนปันยัง สองหมื่น
สองหมื่น
อ่าแล้วก็
เก้าสาม
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
คุยได้ทุกชุดทุกตัวอ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
พ่อแฝงสว่างแดนดินนะครับเนาะ
ขอแฟงจะว่างแดนดิน
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อแฝงอ่ะฝากหัวไทยพ่อแฝงครับพี่น้อง
ครับ
พ่อเฟืองเพิ่นได้ควายงามมาฝากพี่น้องครับบ่
ควายงามครับควายงามสายงามบัดนี้ ควายแม่นั่นมัน พญาควายนั่นมัน ข้ามสูง
<laughs> ไอ
แม่ลูกครับ
ตัวนี้ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
บังแม่ทั้งคุณพี่น้อง
ทับมาแล้วได้สองเดือนครับ
แม่กับมานสองเดือน
ผ่านมาสองเดือนแล้วนี่
ลูกยังล่ะครับ ลูกตัว
ลูกมันเป็นบักสร้างอุดรครับ
ทั้งนอกนี่ ตัวผู้หรือตัวแม่ก็เฮ้อ
อยู่ในท้องนี่ก็สร้างอุดรครับ
ตัวผู้หรือตัวแม่ก็เฮ้อนี่
ตัวผู้ครับนี่
ตัวผู้เนาะ
ครับผม
สร้างอุดรเอกสารเพิ่นยังบ่ครับตัวนี้
บ่มันบ่แบบว่าเขาสมโตมาเลยครับ
โอ้สมโตเนาะ
ครับผมเขาผสมโตมาเลย
ลูกสมโต
อันนี้ในท้องนี่
ทั้งนอกจักเดือนครับนี่ทั้งนอก
ข้างนอกนี่ได้สี่เดือนห้าเดือน
สี่เดือนห้าเดือน ข้างใน
ข้างในนี่สองเดือนผ่านแล้วครับ
สองเดือนผ่านสมหยังมาเนาะข้างใน
สมสร้างครับสมสร้าง
สมโตหรือสมหลอด
สมโตครับ
สมโต
ครับผม
<laughs>
สมโตมาเลยนี่
สูงเท่าใดอันพอฟัง
สูงร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบหกวันละเนาะ
ครับผม
โอ้ยประเภทด่างนี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ
มีท้องมาพร้อมลูกสองตัวค่าท้องนี่ครับตัวที่สามครับ
ประกันประกันบ่ ประกันม่านให้บ่
เขาว่าประกันแต่ว่าผมว่าให้เขาประกันราคาเนี่ยครับ ราคาสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ต่อรองได้หลายอยู่ครับ
ต่อรองได้หลายบ่ได้ประกันท้องเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับเอามาคุยกันเบิ่งครับพี่น้องทั้งนอกลูกโตผู้
ใกล้ไก่ส่งฟรีนะ
เปิดอยู่เท่าใดครับชุดนี้
สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าเนาะ
ครับผม
คุยกันได้ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายอยู่แม่พญาคุ้ยนี่ก็ขายครับแปดเดือนแล้วนี่มีใบเอกสาร
แม่มัน
ครับผม
หน้าด่างหางดอกครบเครื่องสูงเท่าใดครับตัวนี้
ครับผม สูงร้อยประมาณร้อยสามสิบกว่าๆเนี่ย
ร้อยสามสิบบวกลบอ่ามันบ่ครับตัวนี้
ครับผม มาแปดเดือนแล้วตอนนี้ประกันให้
แปดเดือนประกันท้องสมโตมาเนาะ
สมโตมากครับสมหลอดครับสมหลอด
ฮะ
มีใบมีหลอดอยู่เดี๋ยวไม่เบิ้ง
ครับอ่ะเพิ่นว่าสมใบสมหลอดครับเพิ่นใส่หยังมา แต่ว่าหน้าด่างเด้อพี่น้องนี่อ่ะพญาควายครับ หางดอก แปดเดือนแล้วเพิ่นสมมาว่าซั่นเอาเบิ่งใบเบิ่งหลอดเพิ่นใส่หยังมาพี่น้อง
นี่แหละครับนี่แหละครับ
อ่ะพอได้ครับ
พ่อพันธุ์มันครับ
สร้างอุดรอ่ะ
ครับผม
พอพันดังครับเอาเบิ่งเอกสารเพิ่นทับสมมือใด
นี่นะครับ
สิบเก้าเดือนแปดปีหกหก ยี่เอ่อกำหนดคลอดยี่สิบหกเดือนหกปีหกเจ็ด
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วตัวนี้
คลอดประมาณเดือน มิถุนายนนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะใกล้แล้วพี่น้องเมษาพฤษภามิถุนาเดือนหน้าต้นนี่
ตีนช้างหางดอกปากคาบแก้วเรียบร้อยตัวนี้ครบสูตรครับ
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับแม่มัน
แม่ม้าเนี่ยเปิดไว้สามหมื่นครับ
สามหมื่นเนาะอ่ะก็ต่อเอาครับต่อได้หลายอยู่
ต่อรองได้หลายอยู่ ครับผม
อ่ะ
ตัวพูดนี้ครับ
ตัวนี้เป็นยังไงครับตัวนี้
บ้านๆครับอันนี้สมบ้านๆมาได้สามหกเดือนแล้วครับตัวนี้
แม่ม่านคือกัน
ครับผมแยกลูกมัน
หกเดือน ประกันบ่
ประกันครับ
ประกันม่านเนาะสมตัว
ครับผม เปิดไว้สาวสามครับนี่
สองหมื่นสาม
ครับผม
สมตัวจักเดือนก่อนครับตัวนี้ฮะ
หกเดือนแล้วครับนี่
หกเดือนเนาะประกันท้องได้แล้วครับพี่น้องหกเดือน
เพราะว่าแม่มัน ลูกมันโตเอื้อยมันเนี่ยได้ปีหนึ่งกว่าแล้วครับ
ครับ สูงสี่ร้อยสามสิบกว่าอยู่ครับตัวนี้
ครับสามสิบหกพุ่นละครับตัวนี้ครับ
ครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ครับ
ไอ
เปิดไว้สาวสามครับตัวนี้
เปิด สาวสามแม่ม่านโคมใหญ่น่ะสี่สิบห้า
ครับผม ครับผม
อ่าแม่
ตัวนั้นสามสิบครับ
สามหมื่นอ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดครับสวัสดีครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดพอเฟืองนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงฟ้าฝนแห้งบ่ทั้งดอนเกือง
แห้งครับแห้งครับโต๊ะมังเห็บเลยเมื่อคืนนี่
มีมังเห็บพร้อม
มีมังเห็บโต๊ะหน่วยครับผมมือเนี่ยครับ
แต่ว่าลมนี่ก็บ่บันไดเนาะใครอยู่
ลมบ่แห้งปานใดใครอยู่
ครับครับเอาซุ่มเย็นครับผม
ครับผม
ครับเอาเบิ่ง เอ่อควายงามเพิ่นเป็นยังไงครับแม่นี่สถานะท้องหรือจังได
ท้องท้องท้องประ
ประกันบ่
ประกันประกัน
จักเดือน
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนใส่หยังมาเนาะทับหยัง ทับตัวหรือทับหลอด
ครับ ครับบ้านๆครับ
ทับพอตัวเนาะอ่ะ สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้องบวกลบตัวนี้ ลูกแรกหรือลูกสองครับตัวนี้
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรก ครับพอตัวมาได้จักเดือนก่อนละผมลืม <laughs> เจ็ดเดือนประกันม่านครับโอ้ท้องออกคักแล้วพี่น้องมาทางนี้
ได้เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
เปิดเท่าไหร่ครับแม่ม่าน
ว่า
ห้อง
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้า ต่อได้คุยได้
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
ต่อได้หลายปะ
ได้ จนพ่อใจหมดละ
<laughs> เอามาคุยกันเบิ่งนะครับเนาะ
เออ
เออพี่น้อง ขายได้ก็สิขายให้ควายให้ เอามีแม่มัน
เออ
สามสิบห้า
เออกับแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวผู้ อ่ามึงลูกไงเติบเลยพี่น้อง ลูกตัวผู้แม่เป็นยังไงครับทับสมไปตอนนี้
แม่เริ่มสมครับ
แม่ท้องว่างเนาะ
ว่างว่างว่าง
อ่ะสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละแม่นี่ เออเอา ลูกตัวผู้ทั้งลูกตัวผู้เพิ่นสมหยังมาแล้วครับ สมโตมาบ่หรือสมหยัง
สมโตมาก
สมโตเนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับคมลูกตัวผู้
ว่าสี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบหนึ่งอ่ะก็มาต่อเอาเนาะ
ครับ
คุยได้อยู่กัน
ครับ
เอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้า
หกหกแปดศูนย์
หกหกแปดศูนย์
ครับ
ห้อย
อุดมครับ
ห้อยอุดมเนาะครับเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยเอาฝากแม่ม่านครับผม
พี่มันไทยถือมือมาเนี่ย พี่
<laughs> เอาเบิ่ง ผู้บ่าวน้อยครับเบิ่งผู้บ่าวน้อย นี่บ่ ของมึงลาบ่นี่
สามพันหกห้าร้อยบอกเพิ่น
ผมบักใหญ่นี่
ครับลูกโอ้ย
ห้องเท่าไหร่บักละ <coughs> ห้อง
สามหมื่นหกห้าร้อย
สามหมื่นหกห้าร้อย
ต่อได้บ่
ได้ครับ
ได้หลายบ่
ได้หลายเติบ
หลาย
<laughs> เอาบังโคมลูกโต โคมลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ ครับตอนนี้แม่เป็นยังไงครับทับสมไปหรือท้องว่าง
ยังยัง
ท้องว่างเนาะ ครับลูกตัวผู้แม่ท้องว่าง
สามหมื่นหกห้าร้อย
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบ
สิบขึ้นอยู่
บวกครับ
แมน
อาจจะร้อยสามสิบห้าบวกลบครับพี่น้องอ่ะลูกตัวผู้เปิดที่เท่าไหร่ก่อนคุณพ่อ สามสิบเท่าไหร่ก็ล่ะเปิด
หกห้าร้อย
สามสิบหกห้าร้อยเอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสี่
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 สี่สองแปดสาม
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 หนึ่งศูนย์ศูนย์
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 หนึ่ง
น้องเต็งหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่ะอยู่บ้านไหนฮะน้องเต็งหนึ่งนี่
เจริญครับ
คำเจริญสว่างแดนดินนี่เนาะ
ขอใต้
ฝนแห้งอยู่บ่เมื่อคืนนี่ ฮะ
ครับ
ห่วยแห้ง <laughs> แห้งทั้งบ่
ทออยู่นี่นี่
ครับ นอนหลับบ่รู้เรื่องดอกครับนี่จักฝนตกบ่ตก
เล่เป็นงง
ครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อครับผม ก็อย่าลืมครับเอาพบมาพ้อกันได้ทุกวันเสาร์วันอังคารเด้อพี่น้องสนามนี่ เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ